เรียนรู้และฝึกฝนสักวันจะเก่ง มาเรียนรู้คำที่มีตัวการันต์ชนิดที่สองกันนะคะ ชนิดที่สองตัวการันต์ที่อยู่ท้ายพยางค์เป็นพยัญชนะสองตัว นักเรียนอย่าลืมนะคะ คำที่มีตัวการันต์เราจะไม่อ่านพยัญชนะตัวนั้นๆ เช่น จันมีตัวทรอเป็นตัวการันต์เราจะไม่อ่านทรอ เชามีตัววนอเป็นตัวการันต์เราจะไม่อ่านวนอ ลักมีตัวสอนอเป็นตัวการันต์เราจะไม่อ่านสอนอ ศาสตร์มีตัวตรอเป็นตัวการันต์เราจะไม่อ่านตรอ เวทมนต์มีตัวตรอเป็นตัวการันต์เราจะไม่อ่านตรอ การมีจอนอเป็นตัวการันต์เราจะไม่อ่านจอนอ พระอินทร์มีทรอเป็นตัวการันต์เราจะไม่อ่านทรอ พักมีตรอเป็นตัวการันต์เราจะไม่อ่านตรอ ราชมีดรอเป็นตัวการันต์เราจะไม่อ่านดรอ จันมีทอนอเป็นตัวการันต์เราจะไม่อ่านทอนอ ขยันฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ สักวันจะเก่งนักเรียนทำได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดใจ ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ